เตาครับ3เตานะครับ ใช้เชื้อเพลิง2เตานะครับตัวนี้ได้ฟรีนะครับตอนนี้เราเปิดเก็บถ่านนะครับ
เตาที่สองค่ะ
ไม่เสียนะครับเพราะว่าที่เท่าที่เห็นนี่นะครับมันเป็นฝุ่นออกจากที่ จากในเตานะครับที่ติดไม้มามันจะร่วงลงมาข้างล่างก่อน ไฟยังไหม้ ที่ทรายที่ติดกับ ไม้นี่นะ ไม่หมดเลยครับ ไม่เหลือสักก้อนไม่เหลือสักไม้นะครับเป็นถ่านหมดทุกก้อนไม่มีเสียนะครับ ไม้ขนาดใหญ่นะครับ มีทุกก้อนนะครับ ไม่เหลือสัก ไม้สักอันนะครับ3เตาครับเผาสำเร็จนะครับ ถ่านได้สวยมากครับ ที่เท่าที่ปากเตาไม่มีนะครับมันเป็นทรายนะครับที่เห็นนะครับ มันร่วงมาจากข้างบนนะครับ จากการทำสูตรนี้นะครับ ผมเลยมาพัฒนากลายเป็นเตา 4,000 ลิตรนะครับ เตา 3,200 ลิตรครับ นี่เป็นเตา 4,000 ลิตรครับ เตาอาภรณ์หนึ่งครับวิธีการนะครับไม่มีท่อแก๊สนะครับ ไม่เจาะรูไส้เตาครับ ไม่เผาก้นถังจริงครับก้นถังจริงตรงนี้นะครับ ติดตามดูวิธีการทำเตานะครับในช่องใน YouTube ครับ กดติดตามแล้วก็เลื่อนดูนะครับ การทำคลิปการทำเตานะครับและการเผานะครับ นี้เราเผาแบบ3เตาครับแต่เผา2จุดแค่นั้นนะครับประหยัดฟืนเตากลางเราได้ความร้อนฟรีนะครับได้ไฟฟรีนะครับ ใช้ดินข้างเตาเป็นฉนวนนะครับ ไม่ได้เยอะนะครับนิดเดียวครับผม เอาระหว่างฉนวนกับถังผมใช้ประมาณไม่ถึงนิ้วนะครับ ใช้ดินประมาณ4กระป๋องครับ
ขายแม่ขายข้าวโพดได้ไหนแม่กลัวราคามันลงแล้วก็9 บาทปลายนะเจ้า
หลังเตาไม่ต้องกลัวครับไหม้หมด
หลายหมื่นเนาะแม่เนาะ
ที่เราห่วงที่สุดคือปากเตานะครับ ไฟติดเข้าไปในเตาเราไม่ได้นะครับ
กำหนึ่งที่แม่เขียนทิ้งท้าย
ที่เห็นที่ฝุ่น ปากเตานั่นคือ
ตาเกือบไหลนะแม่
ดินครับดินทรายที่ติดมากับไม้ครับร่วงลงมาครับ ร่วงลงมาก็โดนไฟ ไม่มีถ่านเสียครับไม่ขาว ผมกลัวตรงกลางไฟเยอะมากครับกลัวว่าจะเป็นถ่านขาวด้วยครับ ไม่มีเลยนะครับ
กว่าจะได้ซื้อกว่าจะได้ขายกว่าจะได้กำสตางค์
2กระสอบนะครับเตาละ2กระสอบกระสอบอย่างนี้นะครับ กระสอบอาหารไก่